ตัวนี้คนไทยเอิ้นเป็น เขียวสามรสนะครับ ตัวนี้ครับหน่วยใหญ่นะครับ แต่นิยมกินคล้ายๆเขียวเสวยนะครับ เขียวสามรสเป็นมะม่วงที่ลูกใหญ่ลูกดกนะครับ ติดลูกใหญ่ขนาดครับ ม่วงเขียวสามรส มีต้นผักหวานป่านะครับนี่ยอดผักหวาน สวัสดีครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานนะครับพิกัดกับบ้านนาทมนะครับตำบลนาทมอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนะครับ ในสวนนี้เจ้าของเพิ่นก็บ่สะดวกออกกล้องนะครับ ผมก็สิพาเบิ่งนะครับ ว่ามีปลูกอย่างแน่นะครับ นี่เป็นมะม่วงนะครับม่วงแก้วขมิ้นครับหรือว่าแก้วขมิ้นครับ ลูกดกเต็มเลยครับ ดกดกนะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ตัวนี้ครับ ม่วงแก้วขมิ้นนะครับ อันนี้เนื้อที่ประมาณ2 ไร่นะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ ที่ทำเกษตรผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่านี้จะ ใช้ ต้นลำไยนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ อายุ4 ปีนะครับ ผักหวานป่านะครับ เจ้าของ พื้นที่เขาเจ้าซื้อมาจากสกลนครครับภูพานนะครับ ต้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับ เป็นปุ่มนะครับ ผักหวานป่าก็จะประมาณ 30-40 ต้นนะครับ เป็นก้าด้วยเมล็ดต้นละ10 บาทนะครับ ครับมี ต้นลำไยนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยง นะครับ ลำไยก็เป็นพืชที่เลี้ยงต้นผักหวานป่าได้นะครับ ผักหวานป่า ครับกำลังแตกยอดแล้วครับผักหวานป่านะครับ พอดีแกงนะครับ ผู้ใดปลูกก็ใช้ลำไยเป็นพืชพี่เลี้ยงได้นะครับ นี่ใช้ลำไยนะครับ เพราะว่าผักหวานป่านี้มันต้องอาศัยพืชพี่เลี้ยงนะครับ ถ้าบ่มีพืชพี่เลี้ยงในการเจริญเติบโตจะบ่ค่อยดีนะครับ นี่ก็เป็นต้นเงาะครับ เงาะก็มีหมากนะครับเงาะ ครับยอด กำลังงามๆครับยอด อันนี้ก็เป็น กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับตัวนี้ ลูกใหญ่นะครับ น่าปลูกคือกันครับกล้วยหอมคาเวนดิช มีแก้วมังกรครับนี่ ผสมผสาน อะโวคาโดครับ อันนี้เป็นมะกอกน้ำครับอันนี้ นะครับมะกอกน้ำ เป็นลูกตลอดครับมะกอกน้ำนะครับ หรือบางคนก็เอิ้นมะกอกฝรั่งนะครับ ครับพร้าวน้ำหอมครับ4 ปีครับ กำลังเริ่มให้ผลผลิตนะครับมะพร้าว ครับลูกดก มันปลูกมะเขือครับ เป็นพืชอายุสั้นครับมะเขือ นี่ก็ต้นอะโวคาโดนะครับปลูกด้วยเมล็ดครับอะโวคาโด4 ปีนะครับยังบ่ติดลูก ถ้าเป็นกิ่งทาบก็น่าจะติดแล้วครับปานนี้ นี่ก็เป็นพริก ครับพริก มะเขือครับนี่ อันนี้ก็ได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับมะเขือมะพริกนะครับ มีผลผลิตไปเรื่อยๆ อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ครับตัวนี้ ก้นจะแหลมๆครับลักษณะน้ำดอกไม้ นี่ก็น้อยนาครับ กำลังออกดอกครับน้อยนา ผสมผสานหลายอย่างนะครับ นี่ก็เป็น ผักอีตูนะครับ ครับนี่ครับ ถั่วฝักยาวครับ ฝักยาว ครับหลายครับปลูก ถั่วฝักยาวนะครับช่วงนี้ เก็บผลผลิตขายนะครับ เป็นพืชอายุสั้น ขายดีนะครับถั่วฝักยาวนะครับ นี่กับผักหวานป่าครับอันนี้ ครับน้ำม่วงครับตัวนี้ มะม่วงน้ำดอกไม้มันครับตัวนี้ ครับเป็นดอกสองรอบนะครับกำลังเป็นดอกอีกก็มี ครับลูกใหญ่นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้มันครับ เป็นพันธุ์ที่ผสม ระหว่างเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้นะครับ ลักษณะได้ลูกใหญ่นะครับ แต่นิยมกิน นะครับ ลูกใหญ่ ลูกดกนะครับอายุ4 ปีนะครับต้นนี้ ครับมะม่วง อันนี้ก็มีผักหวานป่าน้ำครับตัวนี้ ผักหวานป่า ผักหวานป่ากระไรนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ ลำไยนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแดงจักรพรรดิครับตัวนี้ ลักษณะจะเป็นสีแดงนะครับเวลาถึงแสงแดดนะครับตัวนี้จะมีกลิ่นขี้ไต้ที่ แห้งนะครับแดงจักรพรรดินะครับ มันห่อไว้นะครับ ตัวนี้คนไทยเอื้นเป็น เขียวสามรสนะครับตัวนี้ครับหน่วยใหญ่นะครับ แต่นิยมกินคล้ายๆเขียวเสวยนะครับเขียวสามรสเป็นมะม่วงที่ลูกใหญ่ลูกดกนะครับ ติดลูกใหญ่ขนาดครับ ม่วงเขียวสามรส มีต้นผักหวานป่านะครับนี่ยอดผักหวาน ม่วงนี่ประมาณ10 ต้นครับผักม่วง นี่ก็เป็นน้ำดอกไม้มันครับตัวนี้ ใบจะคล้ายๆเขียวเสวยนะครับน้ำดอกไม้มันนะครับเพราะเป็นลูกผสม น้ำดอกไม้กับม่วงเขียวเสวยนะครับ กินช่วงเหิมๆนี้จะรสชาติดีนะครับ ช่วงเหิมๆ ครับ น้ำบกแก่นะครับ อันนี้ก็ ลำไยนะครับลำไยที่ปลูกพร้อมผักหวานป่านะครับมันก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ ดูแลกับบัวยากนะครับผักหวานป่าน้ำไม่ได้เปลืองน้ำ อันนี้เป็นมะม่วงแรดนะครับ ลักษณะมะม่วงแรดจะมีนอนะครับนอตรงนี้นะครับ อันนี้กินซุกจะแซ่บนะครับมันจะรสชาติหวาน อมเปรี้ยวติด เปรี้ยวนิดนึงนะครับ นี่เป็นอะโวคาโดนะครับปลูกได้กิ่งทาบครับ ประมาณ2 ปีนะครับอะโวคาโด นี่มะม่วงแรดครับ กล้วยนะครับผสมผสานครับ กล้วยนี่ก็จะเป็นรายได้เสริมนะครับ ค่าน้ำนะครับกล้วย เป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยคาร์บดิตนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ พื้นที่2 ไร่ ขุดสระ2 บ่อนะครับ ผสมผสาน ผักหวานป่านี่ก็ได้เก็บผลผลิตนะครับ ผักหวานป่า นี่นะครับ ปลูกครั้งเดียวผักหวานป่า เป็นพืชที่น่าปลูกนะครับ เอากันได้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ การดูแลการลงทุนนี่เป็น พืชที่น่าลงทุนนะครับ ผักหวานป่า ปลูกครั้งเดียวก็ได้เก็บถึง รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ได้มีพื้นที่ ก็ปลูกเบิ่งนะครับ ใช้ลำไยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ จะไม่ได้ต้อง ครับ ปลูกใหม่ที่สำคัญก็คือรดน้ำนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยเขาจะมักปุ๋ยคอกนะครับ ผักหวานป่านี่ พอขี้งัวขี้ควายนี้ <coughs> ใส่หลายก็บ่มีปัญหานะครับ <coughs> ผักหวานป่านะครับ นะครับ แตกยอด นี่จากประสบการณ์นะครับ ต้นตะคบกับเป็นพืชพี่เลี้ยงได้นะครับ ต้นตะคบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม